สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ จาก STE iT Channel นะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมีวิธีมาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็จะเป็นวิธีการดูโพสต์เฟซบุ๊กของเรานะครับ โดยจะเป็นการดูแบบย้อนหลัง โดยที่เรานะครับสามารถเลือกวันที่ที่เราจะต้องการที่จะดูได้นะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นกันนะครับ โดยในขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เราเข้าไปในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook ของเรากันได้เลยครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังหน้าแรกของ Facebook ของเรากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของโปรไฟล์นะครับ ซึ่งจะอยู่ที่เป็นรูปเรานะครับ คลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังหน้าโปรไฟล์ของเรากันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราเลื่อนไปยังส่วนของเออที่เราจะเขียนโพสต์นะครับ โดยที่เราจะเขียนโพสต์มันจะมีสัญลักษณ์สองตัวทางด้านบนนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของตัวกรองโพสต์ตามที่ลูกศรชี้กันได้เลยครับ เมื่อเราเลือกในส่วนของตัวกรองโพสต์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมีในส่วนของ Pop up นะครับแสดงขึ้นมา โดยใน Pop up นะครับ เราสามารถที่จะเลือกวันที่ที่เราจะดูโพสต์ได้นะครับ ก็ให้ทำการคลิกไปที่วันที่ได้เลยครับ เมื่อเราคลิกไปที่วันที่นะครับ ก็จะมีในส่วนของวันที่นะครับ ให้ให้เราเลือกขึ้นมานะครับ เราก็เลือกตามวันเวลาที่เราจะดูโพสต์กันได้เลยครับ เมื่อเลือกในส่วนของวันที่เสร็จเรียบร้อยครับ ก็จะกลับเข้ามายังหน้าวันที่ของเรากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเรียบร้อยนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่างกันได้เลยครับ เมื่อเราเลือกในส่วนของเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะกลับเข้ามายังหน้าโพสต์ของเรานะครับ โดยที่โพสต์แรกที่เราจะเห็นนะครับ ก็จะเป็นโพสต์ที่เราเลือกไปเมื่อสักครู่กันนะครับ เมื่อเราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นเมื่อเราจะต้องการที่จะคืนโพสต์ปัจจุบันนะครับ ก็ให้เราไปที่ตัวกองโพสต์ของเรานะครับ แล้วทำการเลือกล้างกันได้นะครับสำหรับโพสต์ที่แสดงขึ้นมานั้นนะครับ ก็จะเป็นการตั้งโพสต์ตามที่เราได้ทำการเลือกไว้ในส่วนของตัวกรองโพสต์กันนะครับ ก็จะเห็นเป็นตามที่เราระบุไปนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับ การแนะนำวิธีการดูโพสต์แบบระบุวันย้อนหลังของเรากันได้นะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ในส่วนของ STE iT Channel ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ